แล้วว่าแต่กูสิได้ฟังข่าวดียามใดน้อคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเหรอ
กูว่าบ่ฟ้าวดอก แต่ผู้ใหญ่ทางฟ้าฝ่ายกูแต่งปลายปีนี้สงสัยย่านลูกขายบ่ออกว่ะถ้าบ่เป็นกูนี่ คงสิบ่มีไผเอาแล้วล่ะกูว่าเอ้ยใบใบมีหยังดีใบก็แนะนำฟ้าแหน่เพื่อฟ้าสิได้สวยขึ้นน่ะ โอ้ยฟ้าเบรกแค่เว้าเล่นซื่อๆโอ้บ่ต้องเครียดเด้อ
มันหลายเทื่อแล้วเด้เว เป็นหยังเวต้องมาเว้าหักหน้าเขาต่อหน้าหมู่แบบนี้พร้อมอะเขาเป็นตัวตลกของเวบ่เวคือเว้าแบบนั้น
แฟนดีๆนะเขาบ่หยอกกันแบบนี้ดอกเด้อ เท่าที่ใบสังเกตนะเวบ่เคยให้เกียรติฟ้าเลย เป็นแฟนกันประสาหยังวะแค่นี้ก็ยังคิดบ่ได้
เฮ้ยบอมเป็นไงหาโดนบ่
เอา บ่บ่บ่ปานใดดอก
โทษที่โทษที่พอดีกูถาฝ่าอยู่อ่ะแม่งกูบอกให้ฟ้าวก็บ่ฟ้าวแต่งหน้าแต่งโตบักโดนนึงเฮ้ยกูเลยขี้คร้านถาเว้ย
เออ บ่มีหยังดอก เอ๊ะเราว่าแต่ไม่ได้พ้อกันโดนนี่อ้าวรอขึ้นบักหลายเถอะวะเป็นไงซุมื้อนี่สบายดีบ่
สบายดีอยู่ เออนี่บอมว่าแต่มึงเนี่ยสิมาเฮ็ดงานอยู่นี่ถาวรเลยติ
อืมก็ว่าสิมาอยู่นี่ถาวรล่ะ มันจังไกลเฮียนเจ้าของนำค่าใช้จ่ายก็บ่เบิดหลาย แล้วก็สิได้พ้อหมู่เฮาดูๆนำ
อืม แมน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 
เออแล้วว่าแต่ เรื่องมึงกับฟ้านี่จั่งใดนี่ กูสิได้ฟังข่าวดียามใดน้อ คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเหรอ
อืม
กูอยากกินโตจีนเลยเด้เพี้ยน
โอ้ย กูว่าบ่ฟ้าวดอก แต่ผู้ใหญ่ทางฟ้าฝ่ายกูแต่งปลายปีนี้สงสัยย่านลูกขายบ่ออกว่ะถ้าบ่เป็นกูนี่ คงสิบ่มีไผเอาแล้วล่ะกูว่า <laughs> เนาะฟ้าเนาะ
นี่
เออ เว่าหยอกซื่อดอก อยากเห็นหน้าตาจั่งซั้นแต่มันก็แม่นความจริงล่ะ อย่างฟ้านะ ผู้ใดสิไปเอา เบิ่งแน่โส้มก็โส้มอู้ยแล้วมาสดใสคือสาวซ้ำหน่อยเว้ย ดีนะ ที่กูอะเป็นคนที่บ่ได้คบคนด้วยหน้าตาคันซั้น
วิ
เอาหน้าบอกบอมเฮ้ยอยากหูมึง เออ นี่บอม จังใดตอนเนี้ยโดนๆเฮากับพ่อกันเทื่อกลัวมาแลกเฮาตีกันบ่วะ เดี๋ยวกูสิโทรชวนหมู่มาหลายๆเลย
อืมอืมก็ดีเด้ ฟ้าไปนำกันบ่
เออ บ่ดีกว่างานนี้ฝากขอบายดีกว่าปล่อยให้หนุ่มๆเขาได้สนุกกันอะ
แม่นแล้วฟ้า เวว่าฟ้าอย่าไปเลย ถ้าฟ้าไปนะโอ้ยคงเบิดมวนพอดีอ่ะ อยู่บ้านละดีแล้วเนอะ
วิ สามรอบแล้วนะมึงอะ
เอาหน้าบอกบอม เอาเป็นว่า มื้อแลงอะเฮาพ้อกัน เดี๋ยวกูโทรชวนหมู่ก่อน
เออเออเออ
เอ้ย เพื่อน ว่างบ่วะ
เว ฟ้าบ่มักเลยอะที่เวเว้าหักหน้าฟ้าต่อหน้าหมู่แบบนั้นอะ
ฟ้า ก็แค่เว้าหยอกขำๆซื่อๆสิมาเครียดอิหยังนี่
เว้าหยอกขำๆ แต่ว่าฟ้าบ่ได้ขำนำเด้ เวเห็นฟ้าเป็นโตตลกติฟ้าคงบ่มีความรู้สึกหรอกมั้ง
ฟ้า มันก็แค่เรื่องแค่นั้นนึง
เรื่องแค่นั้น
อืม
เว ฟ้าให้เกียรติเวตลอดเลยเด้บ่ว่าฟ้าจะเฮ็ดอิหยังหรือฟ้าจะเว้าอิหยังออกไปอะฟ้าก็นึกถึงแต่เวตลอด แต่เบิ่งเวติล่ะ
เออ เออ ก็ใส่ขอโทษ โอเคปะ
ฮัลโหลเว่
ฮัลโหลว่างไหนฟ้า
ถ้าเธอจะกลับมา ฝากฝากซื้อยาแก้ปวดประจำเดือนได้บ่เขาปวดท้องประจำเดือนน่ะ
ฟ้าสั่งเอาเลย ของง่ายๆซ้ำนี่นึงอ่ะ
เว่ แต่ว่า ให้ฟ้าสั่งในแอปตอนเนี่ยน่ะก็บ่มีคนรับแล้วเด้เพราะว่ามันดึกแล้วอะ แล้วตอนนี้ฟ้าก็ปวดท้องแรงบักคักเลย
โอ้ยฟ้า แล้วเสียเวเฮ็ดจังได ก็บอกว่าบ่ได้กลับไง คนเดิมมาเสียขับรถติ ปวดหลายอ่ะ ฟ้ากับประคบร้อนเอาง่ายป่านนี่แหละดูแลเจ้าของแน่ซ้ำนี่แหละ
เว่ เว่ ฮัลโหลใบ
พอดีว่าไฟล์งานที่เธอส่งให้ฉันน่ะมันเปิดบ่ได้ เธอส่งให้ฉันใหม่แหน่ได้บ่
อ๋อไฟล์งานบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาส่งให้เด้อแป๊บหนึ่ง
นี่เธอบ่สบายบ่ น้ำเสียงเธอฟังดูบ่ดีเลยอะ เธอโอเคบ่นี่
อ๋อ ฉันปวดท้องประจำเดือนน่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
แล้วกินยาหรือยังมียากินบ่ ตอนนี้เธออยู่กับไผนี่
เออ ฉันอยู่ผู้เดียวอะ แล้วฉันก็ยังบ่ได้กินยาพร้อม แต่ว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
เดี๋ยวฉันไปหา เธอถ่าแป๊บหนึ่งเด้อ
เออบ่เป็นหยังใบบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เธอเป็นจั่งใดแน่น่ะ หน้าเธอคือซีดแห้งแท้อะ กินยาก่อนเร็ว อ่านี่เธอกินยาก่อน
ฉันขอบใจเธอหลายๆเด้อ อันที่จริงเธอบ่น่ามาเลย นี่มันก็ดึกแล้ว ฉันเกรงใจอะ
บ่เป็นหยังดอก ฉันน่ะเข้าใจดีว่าการปวดท้องประจำเดือนน่ะมันทรมานส่ำใด ฉันทนเห็นเธอปวดแบบนี้บ่ได้ดอก ประคบร้อนบ่ เดี๋ยวฉันไปต้มน้ำให้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอ่อ ได้กินยาเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
แน่ใจนะ แต่ว่าตอนนี้น่ะหน้าเธอซีดแรงเลยเดะ เอ่อ ว่าแต่แฟนเธอไปไสอะ คือได้อยู่คนเดียว
แฟนฉันไปเที่ยวกับหมู่อะ
ถ้าเธอมีหยังอยากระบายน่ะ เธอระบายกับฉันได้เด้อ เธอก็รู้ว่าฉันเก็บความลับเก่ง เก็บไว้น่ะ มันก็อึดอัดเดะ
อันที่จริงอะ ฉันรู้สึกว่าตอนเนี้ยเวอะบ่ได้นึกถึงความรู้สึกฉันคือเก่าเลย บ่ว่าฉันจะเฮ็ดอิหยัง เวก็บ่แคร์ฉันเลย ฉันบ่รู้ว่าฉันเฮ็ดอิหยังผิดอะ เป็นเพราะว่าฉันบ่งามติ
บ่เกี่ยวกันเลยว่างามหรือบ่งาม แล้วอีกอย่างน่ะเธอก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดด้วยซ้ำ ห้ามโทษเจ้าของเด็ดขาด
อืม แต่ว่าแต่ก่อนน่ะ มันเคยดีกว่านี้เดะ เวเคยแคร์ความรู้สึกฉันมากกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้อะมันกลับกันเบิดเลยอะ ฉันบ่รู้อีหลีว่าฉันเฮ็ดอิหยังผิด
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่อยู่นำกัน แล้วเวอาจจะคิดว่าเธอจะอยู่นำเขาตลอดไป บ่ว่าจะเฮ็ดอิหยังเธอก็จะบ่จากเขาไปไส ก็เลยเผลอเฮ็ดตัวแย่แย่ใส่โดยที่บ่รู้ตัว เธอเคยได้ยินคำว่าไกลกันจนดูแคลนบ่
อืม
อืม นั่นล่ะ มันก็คือสถานการณ์เดียวกันกับที่เธอเจออยู่ตอนนี้เลย แต่ฉันก็คงจะแนะนำอิหยังหลายบ่ได้ดอก นอกจากจะบอกว่าให้พวกเธอสองคนค่อยค่อยคุยกัน ค่อยค่อยปรับความเข้าใจกัน แต่ถึงจั่งใดน่ะ เธอน่ะก็นึกถึงฉันได้ตลอดเด้อ ฉันน่ะพร้อมจะอยู่ข้างข้างเธอเสมอ
ฉันขอบคุณเธอหลายๆเด้อ โอ๊ย เป็นหยังหัวหน้าจั่งพาเรามาสัมมนานอกพื้นที่แบบนี้พร้อมเนี่ย เบิ่งแหน่แดดก็แรงหน้าฉันไหม้เบิดแล้วเนี่ย
เอ้า เธอบ่ได้ใส่กันแดดบ่
ใส่อยู่ แต่ว่าเธอเบิ่งติล่ะ สภาพอากาศแบบเนี้ย แดดแรงขนาดเนี้ย ต่อให้อาบครีมกันแดดมาเนี่ย มันก็ช่วยบ่ได้ดอก เออ ฉันว่าจะถามเธอหลายรอบแล้วอะเนี่ย ฉันเห็นเธออะออกมาเฮ็ดงานกลางแจ้งแบบเนี้ยดูบักคักเลย แต่ผิวหน้าเธออะบ่หมองคล้ำเลย ผิวดีบักคักอะเธอใส่อิหยังอะ
กันแดดอย่างเดียวนะบ่พอดอกเราต้องบำรุงผิวให้มันมีเกราะป้องกันผิวนำ เออ ฉันว่าจะให้เธอหลายเทื่อละ อันนี้ครีมปีศาจจัมโบ้สกิน โตนี่นะซอยเพิ่มเกราะป้องกันผิวและการลดสิวกาฝาได้ดีนำ
อ๋อ ครีมตัวนี้บ่ที่เธอใส่อะ
แม่นนี่ล่ะฉันใส่โตนี่แล้วก็ใส่ดีบักคักเลยเด้มื้อแลงน่ะเธอก็ลองเอาไปทาเบิ่งเลยเพราะมันน่ะจะซอยฟื้นบำรุงผิวที่ตากแดดตากลมเบิดมื้อ
ว่าแต่อันนี้ให้หรือขายนี่
โอ้ยก็ให้ละเนาะ
ใบ ฉันรู้สึกว่า พอฉันอยู่กับเธอแล้วอะ ฉันมีความสุขและก็สบายใจที่สุดเลยอะ
ฟ้า ใบ
ฮัลโหลเว้ อ๋อ ตี้ อยู่ไกลๆกันเลยอะ เออ ได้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  คะซั้นไว้พ้อกันเนาะ อืม ใบ พอดีว่าเวอยู่แถวนี้พอดีอะ แล้วเวก็ชวนเราไปกินข้าวเที่ยงกัน ใบไปนำกันเด้อ
อืม อืม ไปติล่ะ
อืม ไป
เออมื้อนั้นมึงบอกหนาเปล่ากลับเลย
อุ้ยแห้งแห้งบักคักเอา
ออนออนออน
จะบ่เหลือหยัง
เอ้าใบ ใบก็มานำติ
อืม พอดีไปสัมมนานำกันมาน่ะ
อ๋อ เออนี่บอมหมูห้อยเองบอมนี่ใบหมูฝ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โห ใบ นี่ใบไปเห็นหยังมากคือดูดีขึ้นบักคักเลยอะ เบิ่งหนาติล่ะหนาทั้งขาวใส โห เออใบ ใบมีหยังดีใบก็แนะนำฝ่าแหน่เพื่อฝ่าสิได้สวยขึ้นน่ะเบิ่งหนาฝ่าติล่ะเบิ่งไหม่แดดมาอีกเลย
อืมห้านี่
อีหยังของมึงบักบอม มึงสิมาด่ากูเฮ็ดหยัง เอ้ยนี่ใบว่าแต่ใบใส่ขี้มีหยังอะใบแนะนำฝ่าหน่อยเด้อเพื่อฝ่าสิได้สวยขึ้น เออ โอ้ยฟ้า เบรกแค่เว้าเล่นซื่อๆโอ้ บ่ต้องเครียดเด้อ
มันหลายเทื่อแล้วเด้เว้ เป็นหยังอะ เป็นหยังเวต้องมาเว้าหักหน้าเขาต่อหน้าหมู่แบบนี้พร้อมอะเขาเป็นตัวตลกของเวบ่เวคือเว้าแบบนั้น
โอ้ยฟ้าเบรกก็แค่เว้าเล่นซื่อๆนะ จริงจังเนี่ย
แฟนดีๆนะเขาบ่หยอกกันแบบนี้ดอกเด้อ เท่าที่ใบสังเกตนะเวบ่เคยให้เกียรติฟ้าเลย เป็นแฟนกันประสาหยังวะแค่นี้ก็ยังคิดบ่ได้ ปะฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้า
ให้กูถามอย่างมึงเนี่ยเถอะ
อืมวะ
กูเห็นหลายรอบแล้ว มึงเห็นฟ้าเขาเป็นตัวอีหยังวะฮะ มึงนี่มักบอกฮักหน้าฟ้าเขาตลอดแบบนั้นเลยเนาะ ทั้งๆที่ฟ้าเขาก็ให้เกียรติมึง แต่มึงน่ะไม่เคยให้เกียรติฟ้าเขาเลย มึงเป็นอีหยังวะฮะ มึงคิดว่าอยู่น้ำเขามาโดนเหรอมึงสิเว่าข้ามหัวข้ามหน้าข้ามตาเขาปานนั้นเลยติ มันสิมีมียิ่งคนไหนทนมึงได้วะแบบนี้ สรุปมึงได้ฮักฟ้าเขาอีหลีบ่เขาเป็นผู้สาวมึงดิ โอ้ยโอ้ยบ่หรอกกูศูนย์ กูสิถามมึงเด้อถ้าเขาป่ามึงมานี่กูสิหัวใส่มึงคักๆมันบ่มีผู้ใดทนมึงได้ซ้ำฟ้าแล้วล่ะ สาธุกูขอให้ฟ้าไปจากคนชั่วๆแบบมึงได้แล้วกันล่ะ
ตีบอกบอม จังใด ฟ้าก็บ่มีวันถิ่มกูเว้ย
มันมันคัก เออขอให้ฟ้าเขาไปจากมึงให้ได้ละกัน
ฟ้า ดีขึ้นบ่
ใบ ฉันโคตรอึดอัดเลยอะ แต่ว่าฉันก็ฮักเวแฮงคือกันน่ะ ฉันจะต้องเฮ็ดจั่งใดอะใบ ฉันจะต้องเฮ็ดจั่งใดอะ
ถ้าฟ้าอึดอัดน่ะ ฟ้าก็ควรพอ ความฮักน่ะ มันบ่ควรมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องมาอึดอัดแบบนี้ดอก ฟ้า อย่าทรมานเจ้าของ โดยการที่ทนอยู่กับคนที่เฮ็ดให้เราอึดอัดแบบนี้เลย แบบนี้น่ะ มันบ่ได้เอิ้นว่าฮักดอก
ฟ้า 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 เวขอโทษเด้อ ที่ผ่านมาเวบ่เคยนึกถึงความรู้สึกของฟ้าเลยอะ เวคิดแค่ว่าฟ้าจะรับเวได้ทุกอย่างอะบ่ว่าเวสิเฮ็ดอิหยัง ฟ้าจะบ่ถิ้มเวไปไส แล้วฟ้าก็ยังสิฮักเวอยู่คือเก่าอะ โดยที่เวบ่เคยคิดเลยว่าเวสิเฮ็ดให้ฟ้าเสียความรู้สึกขนาดเนี้ย เวขอโทษเด้อฟ้า ฟ้า ตอนนี้ยังทันอยู่แม่นบ่ที่เวจะปรับปรุงตัวอะฟ้าจะบ่ถิ้มเวไปไสแม่นบ่ฟ้า เวฮักฟ้าเด้อ
ฟ้าก็ฮักเวเด้อ ใบ ทาครีมให้ฟ้าแหน่
เอามาติล่ะ แต่ว่าหน้าฟ้าน่ะก็ขาวใสขึ้นเร็วบักคักเลยเดะ รอยสิวกระฝ้าก็จางลงละ แถมแก้มยังนุ่มอีกต่างหาก อืม
ใบ ฟ้าน่ะ มีความสุขที่สุดเลยที่ได้อยู่กับใบ จั่งใดฟ้าก็ขอบคุณใบอีหลีเด้อ ที่ใบเฮ็ดให้ฟ้ารู้สึกว่าฟ้าน่ะตัดสินใจบ่ผิด
อืม
ฟ้าฮักเว้ แต่ว่า ฟ้าบ่ได้ฮักเว้ขนาดนั้นแล้ว ฟ้าบ่อยากอยู่กับเว้แล้ว ฟ้าบ่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เฮ็ดให้ฟ้ารู้สึกอึดอัดอยู่ตลอดเวลา แล้วตอนเนี้ย ก็มีคนที่เฮ็ดให้ฟ้าอยู่นำแล้วมีความสุขแล้ว แล้วฟ้าก็อยากจะอยู่กับคนคนนั้น
มาเด้อฮักแท้มันเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่โค้งมาสู่คิงอยู่น้ำเนื้อน้ำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางไม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจะล่าลอยคันพ่อฮักแต่คักคักสิเฮ็ดดีนำสู่อย่างให้สมประสงค์ความคิดเข้าข้างทอโชคชะตาสิฮักไผก็บ่มีค่าลูกตนผู้บาดเจ็บได้ มาเด้อฮักแท้